ร้อยก็ได้หลาย
เมื่อวานยายย้อยบอกเชียร์ทุกฝั่งเด้ ยายย้อยขอครึ่งหนึ่ง
โอ้ ยายย้อยนี่ให้กำลังใจอยู่ไกลๆเด้
เออ
แต่เรานี่นี่นี่เราอยู่แบบนี้นี่อยู่
แล้ว
เออ
กัน
แล้วแล้วผู้เฮ็ดสิเหลือยังบัดนี้
โอ้คนเหลือ
ยายย้อยก็สิห้าพันแล้ว
เหลือเหลือเจ็ดพันเลย
แมน
มานี่ก็สิสามพัน
เจ็ดพันก็แบ่งให้ยายย้อยห้าพันอันนี้
เออ
ใช่
ก็เหลือสองพันแล้วได้หุ่นที่ดีขึ้น
เออคุ้มพี่คุ้ม
คุ้ม คุ้มอีก
เออ
อ๋อลืมไปค่ารีอาอีกสองพันสี่พี่สู้ <laughs> ติดลบตัวนี้
ติดลบสี่ร้อย
เอารูปร่างดีขึ้น
เอ็กเล่นฝั่ง
เออเดี๋ยวให้ให้สูตรเด็ด
ตอนนี้เอ็กเอ็ก
สามพัน
มี
เล่น
สามพัน
การขายสูตรเด็ด
ฝั่งพี่นัทอยู่เด้
สามพันนี้พิชิต เหลือเจ็ดพันได้เพราะว่านั้นได้หมื่นหนึ่งใช่ไหมล่ะ
อืม
นะมันถึงมันมันขอเจรจา
ฮะ
ค่าตัวเงินรางวัลอีกขอแบ่งเงินรางวัลอีก
เออ
เอามัน
แล้วทั้งพูดเขาให้ร้าย
อย่าอย่าลืมเด้
มันเป็นค่าหลักสูตรได้
ทั้งทั้งพูดเขาจะให้ร้ายไหม
ทั้งพุ่นในสองพันห้า อันนี้ผมเพิ่มแค่ห้าร้อยก็ได้หลาย
แต่เมื่อวาน เมื่อวานยายย้อยบอกเชียร์ทุกฝั่งเด้ ยายย้อยขอครึ่งหนึ่ง
เออเอา ยายย้อยนี่ให้กำลังใจอยู่ไกลๆเด้
เออ
แต่เรานี่นี่นี่เราอยู่แบบนี้นี่
แล้ว
เออ
อยู่กัน
แล้วแล้วผู้เฮ็ดสิเหลือยังบัดนี้
โอ้คนเหลือ
ยายย้อยก็สิห้าพันแล้ว
เหลือเหลือเจ็ดพันเลย
แมน
มานี่ก็สิสามพัน
เจ็ดพันก็แบ่งให้ยายย้อยห้าพันอันนี้ก็เหลือสองพันแล้วได้หุ่นที่ดีขึ้น
ใช่ เออคุ้มพี่คุ้ม
คุ้ม คุ้มอีก
เออ
อ๋อลืมไปค่ารีอาอีกสองพันสี่พี่สู้ <laughs> ติดลบตัวนี้
ติดลบสี่ร้อย
เอารูปร่างดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นเราเดินไปไหนนี่อืมนี่นี่
เดี๋ยว
เออ
สาวเซเว่น
ติดลบติดลบสี่ร้อย
ทุกวันนี้สาวเซเว่นที่เราเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากคุยด้วยสาวเซเว่นจะไม่อยากคุยด้วย
เดี๋ยวติดลบ อันนี้ห่อนเงินอยู่จังสิไม่ให้ติดลบอีกอยู่
เออเราต้องปลูกปลูกพืชเราต้องหวังผลในอนาคตไม่ใช่ว่าปลูกมะม่วงวันนี้จะกินลูกวันนี้ไม่ได้
เออ เออ
เราปลูกมะม่วงก่อนแล้วให้มันเติบโตอย่างสวยงาม
เออ
เติบโตอย่างสวยงามพอลูกออกมาสุกสะพรั่งมีแต่คนอยากกินไปเนี่ย
อืม
เออสาวเซเว่นนี่เดินวนสักสามรอบ
อืม
อืม
เออจากที่เขาไม่เคยมองเลยเขาก็จะเริ่มมองเขาก็จะเริ่มทักพี่
มึงยางก้นหยัง
อืม
บอกว่าพี่อ่ามีอะไรให้หนูช่วยไหมคะนี่เขาจะบอกอย่างนี้
เออ
เออ
เออเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆ
โอ้ยยังดูเลยไอ้ข่อยวิ่น
เอาอีก
โอ้
อาทิตย์นะทายได้ป่ะครับ
ทายอยากทายกับทายด้วยครับ
สามพัน สามพันสูตรสูตรเด็ดผมจะไม่ผมจะไม่บอก
สามพัน
สาม
โอ้กะสิบอกเขาไปแล้วตัวสองพันห้าหรอไหม
เอ็กลองฝากไป
สาม
โอ้ยอันนั้นหลักสูตรสองพันห้านี้ยังไม่ถึงขั้นนี้
เออ
อ๋อ
step สามพันนี้จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก มันจะทำให้เราลดได้เร็วขึ้นเลย
โอ้ติดครับ
เอออันนี้สูตรผมยังไม่ได้บอก
คือไอ้
โอ้
พี่นัทเลย
ติดลบสี่ร้อยดิเดี๋ยวหาแนวเลยมันได้
ติดลบสี่ร้อย
อืม
นะ
เออ
หุ่นดีขึ้น
อืม
กลับมาสี่ร้อยเท่า
บัดนี้น้องต้นอ้อสิเอามาให้อีกดิบัดนี้
นี่แหละดูดีขึ้นสี่ร้อยเท่าทุกอย่างจะประดังประเดเข้ามาหาเราทั้งเงินทองความ
เออ
มันสิบ่เสียหลายกว่าเก่าบ่
ชื่นชม
เออ
บอ อันนี้คือทางที่ดีที่สุด
เออ
ถือที่สุดแล้ว
ทางที่ดีที่สุดคือทางคอนกรีตเด้
เอารีบรีบรีบเจรจาแม่น่ะคู่แข่งมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไหม
<laughs>
เดี๋ยวเขาตกลงกันไหม
คอยได้ยินหมดแล้วอยู่ในส้วมอ่ะ
เอา
นี่เห็นไหมพี่ขี้มาทีเหลือหนึ่งขีดลงไปสามขีด
โอ้โห เหลือเท่าไหร่พี่
ไม่รู้
เหลือเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
เออผมว่าผมมาเอาตาชั่งหนี้เถอะ
<laughs>
คือชั่งทั้งวันจริงๆเนี่ยแล้วก็มาบัฟกันว่าไอ้ฉันลดแล้วนั่นจ๊ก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 
เออ ครึ่งชั่วโมงช่างทีอ่ะ
เออ
เออถ้าหนูขี่พี่ชิดไม่ไม่ไม่หนัก
คือ ลดเนี่ยเราเราต้องลด
ฮะ
ให้มัน
อะไร
เสถียรต่อเนื่องยาวนานไม่ใช่ว่าจะ
กระโพดโพด
อ่า
ลดได้แค่วันนี้
เด้อเขาเป็นอีหยังมากนี่เจ้าสิรับผิดชอบบ่นี่นะ
เออ เออ
บอรับผิดชอบ
โอ้
เอาได้ได้ไปเนี่ย
ฉันไม่รับผิดชอบฮะ
พี่นัทพี่นัทได้ยังเนี่ย
ได้แล้วโอ้โหแหลกเนื้อปุ่นเดี๋ยวเอ๊ะ
โอเค เอา
โอ้มัน มันต่ำจนแหลกมา
โอ้ย ซอยยิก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 ซอยยิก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 เออพอ หนูไม่เข้าหนูเข้านะพอแล้วพอเดี๋ยวของจะย้ายพัง
ไม่ได้พังแต่โคกหรอก เดี๋ยวพื้นก็พัง
ว่า ไปเก็บกดอะไรมา
คืออะไรก็ใช้แหม
ฮะ
ทอดปลาก็ใช้
ฮะ
ตำก็ใช้
เดี๋ยวหนูไม่ได้ใช้พี่ต้านะพี่ต้าทอดของพี่สู้ไปทอดของพี่สู้เองนะ
ก็มัวแต่ไปถ่ายคลิปนะ
เอ
เออ
อ
เดินไปถ่ายคลิป
เออ
เดินไปถ่ายคลิปแล้วก็ทอดปลาแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ย
เออ
เออ
แล้วเป็นไงมันก็ไม่ได้เป็นไร
เออ จากที่เราจะได้กินของอร่อยอร่อยปะเนี่ย
เออ
เป็นไดบัดนี้
จากกินของอร่อยแล้วจะมีความสุขกับการลดน้ำหนักแล้วกินของอร่อยได้
นี่ มันก็เลย มันก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
จะกลายเป็นไม่เนี่ยปะเนี่ย
อืม
เนาะ
โอ้งานก็ต้องทำดิ
สามพัน
นะครับดูโค้ดนะครับโค้ดต้องมาตำบักพริก
สามพัน
ตำแจ่ว
อ้าว
เอาเอา ขอยืมช้อนอีกอันหนึ่งจะเอาไว้ชิมข้าว
มีการเจรจากันในทางลับด้วยนะครับผม
จะมาชิมข้าว
เออมันจะนุ่มอย่างที่
ก็เดี๋ยวรอชมกันนะว่า
ให้สูตรไว้ไหม
เออสูตรหนูเลยละเนี่ยจะบอกให้
จะมีสูตรลับสูตรเด็ดอะไร
สูตรการหุงข้าวเลยเนี่ยจำไว้
เปิดเผยกันหรือเปล่านะครับผม
ข้าวต่อให้ยี่ห้อไหนก็ต้องคุณต้องหุงอย่างนี้
เห็นบอกว่าต้องมาคุยกันหลังไมค์อีก
อืม
เป็นไง
อืม
นะ
นุ่มปะ
ติดตามชมนะครับ ตอนนี้มีคู่แข่งก็เลยพูดไม่ได้
อืม
ข้าวเหนียวนอนนี่
ข้าวสวย
อืม
เป็นไง
แข็ง
เยี่ยม
แข็งอืม
แข็งจริงลองกินข้างล่างดิ
กลวยแล้วนั่นนี่
เออลองโกยข้างล่าง
แต่เราจะมีเทคนิค
ยังยัง
เออ
ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแต่เบิร์นได้เยอะกว่า
เมื่อคู่แข่งไปแล้วนะครับก็มีการเจรจาในทางลับ
สามพัน
มันสิคุ้มบ่ล่ะหลังจากที่เราเข้าแบบจัดสรรปันส่วนเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อีกแล้ว เอาเอาเจ้าได้รางวัลหมื่นหนึ่งเป็นบ่
เออ
ย้ายย่อยเท่าใด
ห้าพัน
ห้าพัน
กตัญญูรู้คุณคนจะเจริญ
อ่า
เออ
บัดนี้ค่ารีอาเท่าใดสอง
สามพัน
สองพันสี่
เราลงทุนกับสิ่งที่เราลงทุนแล้วคุ้มค่า
คาริไอ คาริไออีกสองพันสี่
เออ บัดนี้
เป็นเจ็ดพันสี่แล้ว
เจ็ดพันสี่แล้วบัดเท่านี้
อันนี้สิมาเอาอีกสามพัน
เออ
เหมือนเราปลูกมะม่วง
ติดลบ
สามพัน
สี่ร้อย
ติดลบสี่ร้อย
อย่างแรกเราอยากกินมะม่วง
เออ
เออถ้าเราไปซื้อเราได้กินแค่นั้นกิโลละ
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบแต่นี่เราไปซื้อต้นมะม่วงมา
เออ เออ
อืม
เราก็ต้องลงมาดินปลูกเราต้องรดน้ำเราต้องใส่ปุ๋ย
อ่า
และวันใดที่เราได้กินมะม่วงเราจะได้กิน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะได้กินน่ะ
อืม
เราต้องมีอะไรกินก่อนไหม
นี่ดิ สามพันนะ
แต่ว่าเราเราไปคุยกับพี่นัทนี่สองพันห้าเด้อพี่
เออ
เออ
อันนี้ยังไม่ได้บอกสูตรพี่นัทเอง
นั่น เห็นไหม
เออ
คุยกับพี่นัทสองพันห้า
เออ
คุยกับมันนี่สามพัน
แมน
ติดลบเลยเฮ้ย
<laughs>
มันบ่เหลือ
เราหวังผลระยะ
ของพี่นัทยังว่าเหลือร้อยหนึ่งเด้
เออ ผมพี่นัทนี่เหลืออะไร
สองพันห้าเนาะ
ระยะยาวมองที่เป้าหมายไกลๆ
โกงโกงโกงราคาโกงราคา
มันก็ไก่โพด
หนึ่งเดือนอย่างสมมุติอ่ะ หนึ่งเดือนนี่เรา save อะไรได้บ้าง
อ่า
อาหารการกินจากที่เราจะไปกินที่แบบว่า
อืม
อืมกินจุกกินจิก
เรา กินไปไปเรื่อยกินโดยไม่ไม่มีการควบคุมด้วยด้วยตัวเองเนี่ย
เออ ก็ กินได้น้อยลง
เออมันก็จะทำให้เราสูญเสียไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็กินเข้าไปอาจจะเป็นผลร้ายต่อร่างกายในอนาคตเพราะ
อืม
อืม
นั้น
ประหยัดเงินตรงนี้วะเถอะ
เรา save อย่าง save ค่ากับข้าว save ค่าเครื่องดื่มที่มั้นไม่จำเป็นอันนี้ save ที่หนึ่ง
โอ อ่าอ่า
save ที่สองถ้าเราลดได้แล้วสามสิบวัน
เอาคู่แข่งมาเด้
หุ่นเราจะดีขึ้น
คู่แข่งมาเด้บัดนี้
ชุดเราจะใส่ได้เราไม่ต้องซื้อชุดใหม่อันนี้
ชิด
save ที่สอง
ชิดบ้านชิดเจ้ามีของหวานไหมมีน้ำตาลบ่
บ่ครับ
เดี๋ยวเดือดร้อนเอ็กอีกแล้ว
อันนี้ทำอะไร
นะใส่หน่อยแจ่วใส่น้ำตาลนิดเดียว
ทำ เออใส่น้ำตาลนิดเดียว
ผงชูรสน่ะดิ บ่ต้องใส่เลยใส่น้ำตาล
เออใส่อูมามิรสพี่
เนาะ อ่าเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นอะไรได้บ้าง
อูมามิ
รสดีผงชูรสก็มีอยู่
อ่า รสดีรสดีดีสุด
เออ
นะผงชูรสก็ไม่ค่อยดี
อืม
โซเดียมเยอะ
อ่ะลองสิเป็นไงถ้ามันต้องตัดน้ำตาลนิดนึง
โอ้อันนี้ได้แล้วกินได้แล้ว
เอากินได้ก็
เออกินได้แล้วอันนี้กินได้เลยไม่ต้องใส่อะไรแล้วอันนี้โอเคแล้ว
กินได้แล้วก็วาง
อืม
โอเคแล้วอืมอืมอ่ะ
ครับผม
ถ้ากินข้าวได้แล้ว
มา
ไอ้เสร็จได้ยัง
เดี๋ยวปวดขี่ไปขี่ก่อน
เอาอีกแล้ว
อ๋อเอาอีกแล้วบัดนี้
อีกแล้ว
รอบที่เท่าไหร่นี่
รอบที่สี่
รอบใด
โอ้ยหนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะมันขี้เสร็จแล้วมันก็จะมาชั่ง
ขี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชั่งอีก
เอากิโลหนี เอากิโลขึ้นรถไปเลย คนบ้าอะไรช่างเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ช่างรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เปิดพัดลมเบอร์อะไร
เบอร์สาม
โอ้อารมณ์มันได้ซ้ำนี่หรอวะ
นี่เลย
อ่ะ
จะไปทำอะไรก็ทำเนี่ยมันกิน
ไม่มีใครยอมใคร
โกโก้เย็นกินเข้าไป
โกโก้เย็น
ดับร้อนในร่างกายโกโก้เย็นดีที่สุดจุ๊บ
อืม อืม
เออจุ๊บ
เอาพี่พี่ชิดไปแล้วโค้ชจะเจรจาฝั่งนี้ได้บัดนี้นะ
เอาอย่าบอกเพื่อนแม่ล่ะ
เออ
แล้วเสียอันมีคืนซิทอัพเหรอครับหรือยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยว กินกิน
เมื่อกี้เนี่ย กำลังบอกว่ามันมีทางลัด ที่ทำให้การออกกำลังกายใช้เวลาเท่ากันแต่ burn มากกว่า
อืม
เออ
ผมอบอกพี่ชิดว่า ตอนนี้เนี่ย
อืม
ผมบอกสูตรการเลือกอาหาร
อ่า
จะไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวสิ
วิธีการออกกำลังกายเดี๋ยวฟังผมก่อน
เออ
วิธีการออกกำลังกายที่ดีที่เหมาะสมที่สุดใช้เวลาเท่ากัน
วันนี้เราก็สิขึ้นราคาสามพันห้าซะเบิ่งโลด
เออตอนนี้เนี่ย ผมบอกพี่ชิดว่าอ่า หลักสูตรที่เราจะต้องดูกันเนี่ยมันก็จะมีราคา
อืม
มีราคาเนี่ยตอนนี้
เออ
อืม
สูงสุดอยู่ที่สองพันแปดเนี่ย
อืม
เออสองพันแปด
อืม
ของพี่ชิดนี่สองพันแปดแต่ว่าของพี่นัทเนี่ย
อืม ของหนูแปดบาท
ถ้า <coughs> ถ้าพี่นัทอยากเอาชนะพี่ชิดให้ได้นะ
อืม
อืม
สามพันสอง
เอ้าทำไมมันแพงกว่ากันดิ
สามพันสอง เอ้า
เอาสูตรมันเด็ดกว่ากันเด้พี่
พี่ชิดจะรู้แค่นี้เออแต่ว่าสูตรเนี่ยมันจะมีตั้งแต่
เออ
ระดับที่หนึ่ง
เดี๋ยวได้มาได้มาหมื่นหนึ่งให้ลงทุนไปค่าดีอาร์ไปสองพันสี่
ระดับที่สอง ระดับที่สามอืม อ่า
สองพันสี่
ไอ้นั่นอีกสองพันแปด
อืม
เหลือสี่
สามพันสองดิ
เออสามพันสอง
อืม
เป็นทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่
สามพันสองบวกสองพันสี่เป็น
เออ
เท่าไหร่วะห้าพันหก
อ่า
ห้าพันหก
ห้าพันหกก็มีค่าในหน้าของยายย้อยอีกห้าพัน
ยายย้อยเดี๋ยวไปเจรเจผมผมช่วยเจรจาต่อ
เนี่ย
เออ
รองได้ไม่เป็นไร
พี่ก็จะติดลบติดลบ
แล้วเหลืออะไรไหม
เหลือ
หกร้อย
ยายย้อยอย่างสมมุติว่า
เหลือแต่ชีวิตกลับบ้าน
ผมจะ
เออ
จะจะคุยกับยายย้อยให้
เออ
ว่าเอยายย้อย
เออ
อยู่บ้านค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบมีค่าน้ำค่าไฟ
เออ
อืม
เนาะค่ากับข้าว
อืม อืม
สามพัน
อืม
เออสามพันถือว่าถือว่าให้กำลังใจลูกหลานสามพัน
อืม
ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยลูกหลานจะเอาไปทำประโยชน์ต่อสังคมอย่างอื่น
อืม
อืม
อย่างสมมติส่วนที่เหลือใช่ไหม
อืม
เราก็อย่างสมมุติว่าเราเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆเราก็มีน้ำมีขนมไปฝากเด็กๆที่เขา
อืม อืม อืม
เอาอย่างยกตัวอย่างที่เราเห็นประจำเลยที่ขายพวงมาลัยถูกไหม
อืม อืม ใช่
เขาก็จะได้กว่าเดินอยู่นั่นกว่าจะได้ยี่สิบบาท
อ่า
อืม
เรามีน้ำสักขวดหนึ่งเย็นๆ
อืม
เออเราเราก็บอกยายย้อยว่าเออเราจะไปทำประโยชน์กับสังคมแบบนี้
ฟังแล้วก็ไม่น่ารอดนะครับผม
อืม
เออ
อืม
โค้ชเนี่ยไม่น่ารอดนะครับผม
เราจะได้ทั้งบุญเด้ยายย้อยก็ได้บุญเด้
อืม
ถ้าห้าพันอยู่ที่นี่เนี่ย
มีการเจรจาสองฝ่ายนะ
ไม่ได้แชร์ให้คนอื่นเด้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำไปให้ยายให้ให้กับเด็กๆ
อ่า รอชมกันแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตจะเป็นยังไง
เราได้บุญยายย้อยได้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคู่หูรีอาด้วย
ช่วยคน
มันจะดีเหรอ
นะครับ สำหรับคลิปนี้
ดี
มันจะ
ไม่มี
สวัสดี
ดี
อะไรไม่ดีเราไม่ได้เราไม่ได้
ครับ